โมทนาสาธุในกุศลจิตนะที่ตั้งใจคิดทำตั้งใจฟ้อนรำอย่างสวยงามนะครับ ของชุดการแสดง คณะสัตยาสาธุชนทุกท่านครับสำหรับท่านที่มีความประสงค์อยากจะได้ ธง นะครับ ตุงหน้าไปปักเจดีย์ทรายนะครับคณะกรรมการจัดเตรียมไว้ตอนนี้ก็ยังมีบริการอยู่นะครับที่ หน้าพระวิหารหลังเก่านะครับเดินมุ่งตรงมาเลยครับมัดละยี่สิบบาทพร้อมเชิญได้นะครับไปปักเจดีย์ทรายกันก่อนนะครับแล้วก็พระประจำวันเกิดนะครับพระประจำวันเกิดนะ
ป่าผมมาดิ ป่ามากะ
และในส่วนมีกิจกรรมพิเศษนะฮะทำบุญลุ้นโชคนะทำบุญลุ้นโชค
ข้อมูลเหรอ
เสียงปรบมือให้กับเด็กหญิงน้องไม้ครับน้องไม้เด็กหญิงกัญญาพัฒน์กองมูล การแสดงสาวเจียงใหม่ตัวน้อยๆเจ้า นะ ขอเชิญครับมัดละซาวบาทนะครับมัดละซาวบาทสำหรับเพิ่มไปปักเจดีย์ไซน์นะครับตรงเนาะ ทำบุญพระประจำวันเกิดครับเนาะขอเชิญได้ น่ารักน่าชังครับ ชุดการแสดงเพลงสาวเชียงใหม่ จากน้องไมาย เด็กหญิงกัญญาพัฒน์กองมูล
หายสอย พระเจ้า บ่เจือแหมแล้วจะแต่งกับแนวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย